ชัยอารีย์ชี้ภัยที่มองไม่เห็น เส้นทางวิบากกรรม ประชา พรหมนอก คนรุ่นเก่าท่านจะเตือนสติลูกหลานไว้เสมอ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ความหมายบ่งชี้ให้มองถึงคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน ย่อมรู้ทิศทางที่เรากำลังเดินตามหลังเขาอยู่ปลอดภัยที่สุดข้าราชการที่เพิ่งแตกหน่ออุดมการณ์มองหาช่องทางเดินตามหลังนายได้เมื่อใดอนาคตไปไกลกันทุกคนถ้านายของพวกเขามีต้นทุนด้านคุณธรรมเป็นหลักผลักดันให้เด็กที่เดินตามหลังรู้หน้าที่มีคุณธรรมย่อมแตกหน่อขยายกิ่งก้านเติบโตแข็งแรงเป็น “เสาหลัก” ปักไว้บนแผ่นดินนี้ได้ยั่งยืนนั่นแค่แนวคิดในความฝันอันสูงส่งที่ไปไม่ถึงฝั่งประชาชนข้าของแผ่นดินเฝ้าเรียกหาและต้องการความเป็นธรรมที่ยั่งยืนก็ไม่ค่อยพบกับความเป็นจริงโดยเฉพาะอำนาจรัฐที่มีเครื่องแบบครอบเอาไว้เช่นฝ่าย “ปกครอง” และ “ตำรวจ” ผู้ให้ความเป็นธรรมเบื้องต้นกับประชาชนของเขาปัจจุบันนี้ใครเดินตามหลังนายโตขึ้นเป็นหัวมันสั่นไปถึงหางแกว่งหาแต่ผลประโยชน์เถื่อนเพื่อไว้เป็นกองทุนสร้างอำนาจกันอย่างไม่เกรงฟ้าเกรงดิน นึกถึงอดีตที่เราเคยเห็นและชื่นชมผลงานของข้าราชการหนุ่มฝ่าย “ปกครอง” ท้องถิ่นกับ “ตำรวจ” เขาประสานแนวคิดร่วมกันนำเอาแบบอย่างดีๆที่เดินตามหลังคนดีมาก่อนมาใช้ในพื้นที่บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาที่เผชิญกับภัยสารพัดเกาะอยู่รอบๆความแร้นแค้นแผ่นดินอีสานท่านคือปลัดอำเภอหนุ่มประจวบชัยสารกับพันตำรวจโทประชา พรหมนอกยศในขณะนั้นสองคนจูงมือกันสร้างความสงบสุขเป็นแบบอย่างที่คนอุดรและจังหวัดใกล้เคียงกล่าวถึงด้วยความศรัทธาทั้งคู่แยกกันโตคนละเส้นทางประจวบเลือกอนาคตทางการเมืองลงเลือกตั้งเป็นผู้แทนในเวลาต่อมาส่วนประชา พรหมนอกโตวันโตคืนเขาสามารถต่อยอดตำแหน่งอินทรีอีสานแทนบุญทินวงรักมิตรขึ้นสู่ยอดสูงสุดอธิบดีตำรวจในยุคสุดท้ายตำแหน่งอตร.ในฐานะคนเคยนับถือกันมานั่งมองการเติบโตของท่านตลอดมองไม่เห็นข้อบกพร่องในจุดไหนกับงานในตำแหน่งหน้าที่แต่สุดท้ายท่านกระโดดข้ามรั้วสีกากีไปเป็นใหญ่ทางการเมืองเป็นถึงรัฐมนตรีในที่สุดก็ข้ามไม่พ้นวงจรอำนาจแฝงที่ถูกกำหนดขึ้นในทางการเมืองคนรอบตัวคนรอบข้างที่ขนาบซ้ายขวาแทรกซ้อนเข้ามาใช้บารมีไปขยายผลประโยชน์ทางมิชอบอื่นจนน่าห่วงครับอาจจะเป็นความผิดพลาดในสิ่งที่ท่านไม่ได้เป็นคนต้นคิดไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆแต่ท่านก็ไม่อาจจะใช้อดีตที่ท่านทุ่มเทต่อยอดไว้ในคุณงามความดีมาลบล้างทั้งหมดได้ก็ขอให้คิดเสียว่าคือกรรมเก่าเล็กๆน้อยๆที่ต้องชดใช้ก็แล้วกันชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน